สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้วันนี้เราจะมา คุยกันมาพูดถึงมาพูดถึงเรื่องการตัดต่อสายเบรกของอ่า ตระกูล Sportster ตระกูล Sportster เฉพาะตัว Iron แปดแปดสาม Iron พันสอง forty-eight อ่า พันสอง Custom อ่า แปดแปดสาม Super Low ทุกตัวทุกตัวเอาง่ายเกือบทุกตัวยกเว้นอ่า Roadster ยกเว้น Roadster ว่าทำไม การต่ออ่าสายเบรกทำไมถึงต้อง ตัด และต่อเพิ่มทำไมมันเปลี่ยนทั้งเส้นไม่ได้อ่าเดี๋ยวเราจะมา เล่าให้ฟัง อ่า คันนี้คันนี้ซึ่งเป็น Iron แปดแปดสาม ปี สองพันสิบหกอ่าคันนี้ก็มาเปลี่ยนแฮนด์แปดนิ้วก็ต้องสายเบรกไม่ถึงก็ต้องตัดและต่อสายเบรก อ่า ส่วนวิธีการตัดต่อสายเบรกนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ว่า อันดับแรกเราต้องมาคุยกันก่อนว่าทำไมต้องตัดและต่อเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นเลยไม่ได้เหรออ่าเนื่องจาก ทุกตัวที่เป็น Sportster ยกเว้น Roadster ยกเว้น Roadster ตัวท่อท่อเบรกที่ออกจากไอ้ไอ้กล่องใต้แผงคอเนี่ยมันจะเป็นหัวย้ำเป็นท่อทองเหลืองและเป็นหัวย้ำซึ่งไขออกไม่ได้ไม่เหมือนตัวนี้ ซึ่งถ้าเป็น Roadster จะไขออกได้เหมือนตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัวน็อตไขเหมือนกัน อ่าแต่ถ้าเป็นตระกูลอ่ารุ่นอื่นที่ไม่ใช่ Roadster จะเป็นท่อตัวนี้หมดสี่ปงสี่แปดพันสอง Custom แปดแปดสาม Super Low Iron พันสองอ่า อะไรพวกนี้จะเป็นหัวแบบนี้หมดซึ่งมันไม่สามารถตัดตรงนี้ได้ไม่สามารถถอดออกได้อ่าคราวนี้ก็ต้องมาอยู่ที่ว่าบาง ต้องมาอยู่ที่ว่าการตัดต่อจะตัดต่อกันแบบไหน อ่าจะตัดตรงนี้ตัดท่อเหล็กแล้วเชื่อมเป็นหัวน็อตก็ได้ ไม่ได้ผิดไม่มีอะไรผิดอ่าบางคนก็ต่อตรงนี้เป็นชุดต่อตรงนี้เป็นหัวต่อตรงนี้อ่าแต่ถ้าสไตล์ผมผมจะเลือกต่อตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันล็อกกับที่เดิมอ่ามันจะได้ไม่ต้องมาเกะกะเป็นอะไรตรงนี้เมื่อก่อนเราก็ทำตรงนี้แหละแต่เราพอเราเราทำเยอะขึ้นปุ๊บเราก็เออเราเอามาล็อกตรงนี้ดีกว่าซึ่งเวลาตัดเราก็จะตัด อ่าตัวนี้ตัวล็อกเดิมนะตัวล็อกเดิมที่จริงมันอยู่แค่นี้เห็นไหมว่าสายมัน สายมันไม่ถึง อ่าเราก็จะตัด ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ทำการ ใส่หัว fitting ทำการใส่หัว fitting อ่าแล้วก็ถ้าอ่า การตัดต่อแบบนี้ข้อสำคัญเลยเราต้องวัดตัวนี้ถึงตัวนี้ ไม่ให้ยาวเกินไปอ่าไม่แล้วก็ไม่ให้มันสั้นเกินไปเพราะถ้ายาวเกินไปปุ๊บเวลาที่เราต่อมาไอ้ตัวนี้มันก็จะล็อกนี้ได้มันก็จะล่นลงมาตรงนี้ เพราะว่าสายตรงนี้มันก็จะไม่ตึงแต่ถ้าเราสั้นเกินไปไอ้ตัวนี้มันก็จะมาอยู่ข้างบนนี้ อ่าแต่ถ้าเราวัดได้แม่นยำวัดได้อ่าถ้าทำบ่อยๆก็จะวัดได้เราก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า หัวพวกนี้เป็นหัวรถแข่งหัวรถบิ๊กไบค์โดยปกติเลยใช้งานได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าตัดและต่อจะใช้ไม่ได้ ตัดและต่อที่ใช้ไม่ได้อยู่ที่ฝีมือช่างแค่นั้นไม่ได้อยู่ที่ของอยู่ที่ฝีมือช่างล้วนๆไม่เกี่ยวกับของเลยอยู่ที่ฝีมือช่างล้วนๆอ่าแต่ถ้าสไตล์ผมผมก็จะตัดตรงนี้ แล้วก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่ให้มันล็อกกับตัวล็อกเดิมของมัน เวลาอนาคตอนาคตจะเปลี่ยนเป็นสิบสอง สิบสี่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เปลี่ยนแต่ท่อนนี้ ไขหัว fitting ออกแล้วก็ไป ไปทำท่อนนี้ใหม่ให้มันยาวขึ้นอ่า นะ แต่ท่อนนี้ใส่ได้ถึงแฮนด์สิบนิ้วซึ่งท่อนนี้ใส่แฮนด์แปดนิ้วอ่าอันนี้เรามาคุยกันเข้าคุยกันเรื่องสายเบรก เห็นไหมมันก็จะล็อกกลับที่เดิมไม่แกว่งไม่ขยับตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรอ่าถ้ามาต่อตรงเนี้ยบางทีเวลาเราเลี้ยวเราเลี้ยวขวา เวลาที่สายมันพับมันก็อาจจะไปตีที่ถังได้ อ่ามันก็อาจจะไปตีที่ถังได้แต่ถ้าล็อกกับตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไม่แกว่งไปไหนอ่าข้ออย่างที่บอกก็ เวลาจะทำถ้าทำแบบสไตล์ผมเนี่ยก็ต้องวัดขนาดจากตรงเนี้ย ให้แม่นยำให้ไม่ให้มันเหลือเยอะเกินไปเผื่อได้เผื่อนิดเดียวแต่อย่าให้มันเยอะเกินไปเพื่อความสวยงาม อ่ามันก็จะอยู่เวลาต่อเสร็จตัดต่อเสร็จก็ประมาณนี้ อ่าต่อเสร็จก็ เอ บี เอส อันนี้เฉพาะตัว เอ บี เอส นะเฉพาะตัว เอ บี เอส ถ้าตัวปีสิบสามลงที่ไม่ไม่มี เอ บี เอส เปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นได้เลยอ่าเพราะว่ามันไม่มี สายย้อนกลับไป เอ บี เอส เอ บี เอส มันจะมีกล่องใต้ล่างแต่ถ้าเป็น ปีสิบสามลงจะไม่มีกล่องจะไม่เป็น เอ บี เอส อ่ามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเส้นได้เลยก็คือจากปั๊มบนลงปั๊มปั๊มล้อได้เลยอันนี้ก็คือหลักการของมันก็คือปั๊มบนลงแผงคอแผงคอมาปั๊ม เอ บี เอส ที่ ตรงหน้าล้อหลังและ เอ บี เอส ทำงานก็ส่งกลับมาที่แผงคอและแผงคอก็ลงไปที่ปั๊มล่างปั๊มล้ออ่ามันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเวลาพอเราเวลาเรากำปุ๊บน้ำมันเบรกดันวิ่งมาปั๊ม เอ บี เอส ปั๊ม เอ บี เอส ส่งกลับไปปั๊มล้อแบบนี้อ่าโอเคนะครับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนแฮนด์หรืออะไรก็แล้วแต่อ่าก็ วิธีการสไตล์ผมก็เอาไว้เป็นทางเลือกอ่า โอเคนะครับไปรุ่น